สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่สามนะครับผม สำหรับวันที่สาม แอดมินให้อยู่ที่สามกับสี่ สำหรับแนวทางนะครับผม มาสามห้ากับสี่แปด ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็ห้าสามในรอบพิเศษ และก็สามแปดในรอบปกตินะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้เจ็ดสองนะครับผม ในรอบ วี ไอ พี แอดมินจะคัดลงกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่สองกับแปด สองมีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองห้า และก็สองหก สำหรับแปด แปดมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แล้วก็แปดเจ็ด สำหรับตัวกันนะครับผม สามเจ็ด เบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัว ห้าสองสาม หนึ่งสองหก สี่แปดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดแปดห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ